อาหารขึ้นหน้าเขียงของคนบราซิลนะครับ เนื้อปลาชอคเกอร์นะครับ แดงมากครับ เนื้อแดงเนื้อแน่นนะครับ นี่ครับเขาชอบเอาไปผัดฉ่ากันนะครับ
ชอคเกอร์นะครับ ปลาฉลามวาฬ
วิธีทำนะครับ เราก็จะต้องเอามีดเฉือนตรงที่ครีบด้านบนนะครับ ฟันมีดต้องคมๆสักหน่อยนะครับ เพราะว่า เนื้อ หนังหรือเกล็ดของเขานี้ แข็งมากนะครับ เราต้องฟันลงไปอย่างนี้ แล้วแต่ท่านจะฟันจากข้างล่างหรือข้างบนนะครับ แต่ถ้า คนทางบราซิลนะผมเห็นในคลิปเขาเอาทำง่ายมากนะครับ พอเขาทำแล้วมันจะได้เนื้อออกมาเป็นก้อนเลยนะครับ เนื้อตรงนี้จะ ได้ช่วง สันหลังมาถึงหางนะครับ ออกเป็นก้อนเลยนะครับ บางตัวก็มี ไข่นะครับ เต็มท้องเลยนะครับ อันนี้ต้องทำเป็นภาพขาวดำนะครับ เพื่อ สีนะครับ บางทีอาจจะผิดกฎ YouTube นะครับ ถ้าเป็นสีแดงของเลือดจัดมากนะครับ ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมทุกคนนะครับ นี่ครับเราเฉือนมาจาก ครีบด้านบนมาถึงหาง แล้วก็เราก็มาเอามีดแหย่เข้าไปก็ได้นะครับ บางคนนะครับผมเห็นในคลิป ดึงเนื้อออกเป็นก้อนเลยนะครับ นี่ครับตรง บางคนเขาก็จะตัดคอก่อนนะครับ แล้วแต่สูตรบางสูตรนะครับ ใครมีความสามารถแบบไหนนะครับทำแบบไหนทำได้หมดนะครับ ผมถนัดประมาณนี้นะครับ นี่ผมก็จะมาใช้มีด เฉือนลงไปนะครับ ด้าน ถ้าได้ตัวสดมาในเนื้อแดงนะครับ ส่วนมากจะเอาตัวที่ดิ้นๆอยู่นะครับ มาทำเราจะได้เนื้อแดงแล้วหลังจากนั้นเราได้เนื้อ ออกมาเป็นก้อนนะครับ เราก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ถ้าใครอยากทำเลยก็ได้นะครับ ว่างๆวันไหนค่อยผัดก็ได้นะครับ ตัวนี้มีไข่ด้วยนะครับ นี่ครับเฉือนสองข้างแล้วมัน ก็จะออกมาเป็นก้อนนะครับ แล้วก็เอามีดไปตัด ส่วนที่ยึดอยู่ใต้ท้องนะครับ มันก็ออกมาได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็เฉือนเข้าไปนะครับ ข้างๆผมจะทำช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่านานๆผมทำทีนะครับ เพราะว่าถ้าผมได้มาผมก็จะทำเก็บไว้ว่างๆวันอาทิตย์ ก็เอาออกมาผัด เราจะผัดแบบไหนก็ได้นะครับ ผัด ฉ่าผัดเผ็ด ต้มหยอกต้มยำได้หมดนะครับ เนื้อแน่น ผมว่านะครับเป็นอาหารที่หากินง่ายแล้วก็ราคาถูกนะครับ ตอนนี้เยอะมากนะครับในประเทศไทยนี้ เพราะว่าหนึ่งคนคือ การที่เขานำเข้าแต่ก่อนนี้มันนำเข้ามาเป็นสัตว์เลี้ยงที่สวยงามเหมือนกับพวกปลามังกรอย่างนี้ ปลามังกรน่ะใครกล้ากินนะครับปลาหมอสีอย่างนี้ที่จริงนะอร่อยนะครับ นี่ครับเพราะว่าบ้านเราเอาเข้ามาเลี้ยงเป็นสัตว์สวยงามก็เลยไม่กล้ากินที่จริงมันบางตัวมันตัวใหญ่นะครับ นี่ตอนนี้ก็ ใกล้จะออกได้แล้วเหลืออยู่ส่วนท้องอย่างเดียวนะครับนี่ผมออกได้แล้วนะครับนี่เนื้อแดงมากครับเนื้อแดงทั้งท้องทั้งอะไรนะครับ นี่ครับตัวนี้มันมีไข่นะครับเดี๋ยวจะเอาไข่ให้ดู ไข่เขาบอกว่าเหมือนไข่ปลาแซลมอนเลยนะครับไข่พวกนี้เนื้อแดง ผมว่า ตามที่เห็นมานี่นะครับปลาชอคเกอร์นี่ผมว่าเนื้อแดงมากนะครับ เหมือนกับ อันนี้เล่นๆนะฮะนะครับ นี่ครับไข่ เบอร์เลอร์นะครับเดี๋ยวผมทำอีกหนึ่งตัวนะครับ ขอภาพเพื่อความเร็วสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมจะได้ เข้าใจง่ายๆนะครับท่านผู้ชมสามารถเอาไปทำได้นะครับท่านผู้ชมท่านใดก็เอาไปทำให้ ถ้าทำอาหารอะไรก็ลองเอามาคอมเมนต์ให้ดูนะครับว่าอาจจะไปต้มแบบไหนต้มแบบต้มเป็ดปลาไหลหรือจะเอาไปต้มยำหรือจะเอาไป ผัดกะเพราหรือจะเอาไป แกงส้มนะครับท่านใดทำแล้ว เรามาคุยกันนะครับมาปรึกษาเพราะว่า ผมว่าเป็นอาหารที่หาง่ายที่เราจะหากินง่ายนะครับลดต้นทุนการซื้ออาหารของเรานะครับเป็นปลาที่ น่าจะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับปลาชอคเกอร์นะครับดูครับดูครับนี่ได้มาประมาณนี้นะครับ